สูตรเด็ดราชาลูกค้าติดใจกับเมนูผัดไทยกุ้งสด สูตรเด็ดจากราชาชูรส
ร่วมกับ Grace Culinary Art Academy
พร้อมทริคต่อยอดเปิดร้านให้ปัง ลูกค้าติดตรึม
ขั้นตอนแรกเริ่มทำซอสผัดไทยกันก่อนเลย โดยใส่น้ำมะขามเปียกเข้มข้น ทริคเลือกน้ำตาลมะพร้าวที่ดี สีต้องเข้ม เนื้อนิ่ม กลิ่นหอม น้ำปลา และน้ำเปล่าลงไป แล้วละลายให้เข้ากัน ใช้ไฟกลาง เคี่ยวจนน้ำซอสเข้มข้น แล้วใส่ราชาชูรสเพิ่มความอร่อยกลมกล่อมลงไป ตามด้วยพริกป่น คนให้เข้ากัน แล้วยกลงพักไว้
ตั้งกระทะใส่น้ำมันพอให้ร้อน ใส่กุ้งสดลงไป คั่วให้สุก ใส่หอมแดง กุ้งแห้ง แล้วผัดจนส่งกลิ่นหอม
ต่อมาใส่เส้นผัดไทยลงไป เติมน้ำเปล่าทีละน้อย ผัดให้เส้นสุกนุ่ม แล้วใส่น้ำซอสผัดไทย ผัดให้ซอสเคลือบเส้น แล้วตามด้วยไชโป๊สับ ต่อมาเราจะใส่เต้าหู้ทอดลงไป โดยก่อนที่เต้าหู้ทอดจะได้หน้าตาแบบนี้ ราชาชูรสมีทริคทำให้เต้าหู้หอมและอร่อยขึ้น คือการเลือกเต้าหู้ก้อนสีขาวที่ไม่ผ่านการแช่ขมิ้น หรือแต้มสี จากนั้นนำไปล้างผ่านน้ำเพื่อเอากลิ่นเปรี้ยวออก แล้วนำเต้าหู้ไปหั่นแท่ง เสร็จแล้วนำไปทอดให้เหลืองกรอบ เต้าหู้จะมีกลิ่นหอมทำให้ตอนทำผัดไทยช่วยประหยัดเวลาเพิ่มยอดขายในชั่วโมงเร่งด่วนได้ เมื่อผัดทุกอย่างให้เข้ากันแล้ว โกยเส้นไว้ข้างกระทะ เติมน้ำมันเล็กน้อย ใส่ไข่ไก่ยีให้แตกแล้วตลบเส้นมาทับ ใส่ใบกุ้ยช่าย ตามด้วยถั่วงอก อีกทริคหนึ่งที่ทำให้ถั่วงอกสด กรอบไม่ดำ เก็บได้นาน คือให้นำถั่วงอกไปล้างน้ำแล้วใส่น้ำส้มสายชู หรือน้ำมะนาวลงไป แช่ทิ้งไว้ 5 นาที เก็บแช่น้ำในกระปุกที่มีฝาปิด แล้วแช่ตู้เย็นอยู่ได้นานถึง 1 สัปดาห์ วิธีนี้จะทำให้ถั่วงอกขาว อวบสวยและสดกรอบ ที่สำคัญล้างสารเคมีเจือปนได้ด้วยนะ เมื่อใส่ถั่วงอกลงไปแล้ว ตามด้วยถั่วลิสงป่น ผัดให้เข้ากัน แค่นี้เมนูผัดไทยก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมจัดจานเสิร์ฟคู่กับผักเคียงและเครื่องปรุงได้เลยสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่อยากได้สูตรเด็ดราชาลูกค้าติดใจที่มาพร้อมทริคเด็ดปังๆแบบนี้ กดติดตามเราไว้ได้เลยนะ